รู้เลยใครเปิดอักษรย่อ3ไฮโซดังรุมจีบเต้ว ณฐพร จบความสัมพันธ์รักมาราธอนอันยาวนานถึง 14 ปีค่ะสำหรับคู่ของนางเอกสาวเต้ว ณฐพรกับแฟนหนุ่มต้นอาร์ตซึ่งสาวแต้วนะคะก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าทั้งคู่นั้นจบกันด้วยดีลดสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันแต่ก็ยังคงเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วค่ะล่าสุดนะคะนักข่าวตัวแม่ค่ะอย่างแจ็คกรินไทยรัฐเปิดตัวย่อนะคะและข้อมูลของทั้ง3ไฮโซที่รุมจีบนางเอกสาวเนื้อหอมอย่างเต้ว ณฐพรค่ะโดยงานนี้แจ็คกรินค่ะก็ได้ออกมาเผยผ่านทางรายการเรื่องนี้ต้องขยายมีทั้งไฮโซหน้าเป๊ะรวยล้นฟ้ามีธุรกิจเยอะมากมายเคยมีแฟนเป็นดาราระดับนางเอกแถวหน้ามาก่อนแล้วคนที่2ค่ะเป็นไฮโซหน้าหล่อเพิ่งเลิกรากับดาราสาวหน้าหมวยเมื่อปลายปีที่แล้วส่วนคนที่3ค่ะเป็นไฮโซรอยสักชอบทัก inbox เพิ่งเลิกกับแฟนดาราดังซึ่งงานนี้ค่ะทำให้ต่างคนต่างคาดเดาเป็นอักษรย่อนะคะที่มีทั้งก ท แล้วก็หอหีบกันอีกด้วยล่ะค่ะ จะเป็นใครกันนั้นก็ต้องตามสืบกันต่อไปนะคะ และแน่นอนล่ะค่ะว่าถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรทางเราไม่พลาดค่ะที่จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันค่ะและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องของเรานะคะแน่นอนอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันละค่ะ